สวัสดีครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Suzuki Carry ปี สิบห้า นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ครับ ติด LPG แล้วเรียบร้อยนะครับ ของ World Sup อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม มีหลังคาไฟเบอร์ทรงเตี้ยนะครับผม หลังคาก็สภาพโดยรวม มีรอยขีดข่วนเยอะอยู่นะครับผม แต่ไม่รั่วนะครับ อันนี้ล้อเดิมนะครับผม มีริ้วรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่เครื่องยนต์ดีครับผม เครื่องยนต์ดีช่วงล่างดีนะครับ แอร์เย็นนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ ติด LPG ครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ขอให้เครื่องยนต์ดีก็โอเคแล้วครับ ลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เดินนิ่งเลยครับผม ปกติครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เองนะครับ รอเก็บงานอีกทีครับผม ตัว L อยู่นะครับ น็อตไม่ขยับ คันหน้าสีเทา ตัว R ตัว L อยู่นะครับ รถเคยมีเก็บสีมาบ้างนะครับ ตามการใช้งานรอยขีดข่วน แต่ไม่มีชนหนักแน่นอนครับผม คันนี้นะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ